กราบสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชน แฟนรายการไอ้เถงฮักคอ และกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวปักใต้และชาวไทยทั่วโลก บนเครื่องบิน ในเรือยอชต์เรือสำราญ บนรถไฟความเร็วสูง หรือว่าอยู่ในพรกในตอก็แล้วแต่นะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ การเลือกตั้งแห่งความเป็นจริงนี่มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก แต่มันดีว่าใจกำลังโจร ยึดอำนาจการปกครอง เพราะว่าการใช้กำลังโจรยึดอำนาจการปกครองนี่มันเป็นการสมคบคิดกันและจึงชนะ ถ้าไม่สมคบคิดกันนี่มันไม่มีทางชนะได้ ทุกยิงตายหกเม็ด <laughs> พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกสนธิบุญยรัตนกาลินนะเพราะว่าทักษิณสมคบคิดเนี่ยไม่อ่านสู้ <laughs> กลัวธุรกิจของตนจะทุกยึดหรือว่าทุกเผาทำลาย แต่ได้คนอย่างปลัดแรมโบ้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นสมมุติถึงมันเป็นไปไม่ได้หรอกประเทศนี้ ผมก็สั่งยิงกันแลกและเมื่อสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามตอนนั้นแกแค่พันโท ยุคกบฏบวรเดช <laughs> ยิงกันจนรับ ตาดินดินถาราบตายโอ้งพันเอกที่ทิพย์สงคราม ก็พ่ายแพ้ไปพระองค์เจ้า กบฏบวรเดช ข้าความประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง ทีนี้ว่าการเลือกตั้งแห่งความเป็นจริงของประเทศไทยยุคหลังนี่นะครับท่านที่เคารพ ไอ้ตัวทุจริตทุกทุตก็คือไอ้หน้าดำกกตอุบาท เพราะกกตระดับประเทศกกตระดับจังหวัดมันเป็นสามุนรับใจของอำมาตย์ศักดินา ที่ทนายอันบุรีรัมย์แกไปเที่ยวด่าแม่มันเอากางเกงในไปให้มันมันก็ไม่บัดซี่ได้ ไอ้เจ้าแว่งบุญมีหน้าเหมือนพี่ครับทันทีก็รบพ่อพ่อกับไอ้ประธานนะทูน ก็เรียกขี้ถูนนะนี่มันเบิกเงินไม่แลการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเขตแปดเบิก พ่อพ่อกับตึกท่อต่องอ มันหลังพรานนะ สมัยผมสมัครก็ว่า ผมจ่ายเงินสามแสนเจ็ดกกตจ่ายสามสิบแปดล้านอุบาทไม่คนสมัครไม่ถึงสิบคน เราไม่ได้พูดกันจริงจังนะเพราะท่อต่องอเหมือนมันพวกเดียวกันคือมันอุบาทจัดชัวกันทั้งหมดนะ ทีนี้ถ้าว่าทำอย่างไรถึงจะได้คนดีมันดีไม่ได้เพราะว่าประเทศนี้มันต้องเอาคนชั่วครองเมือง <laughs> ปลัดแรมโบ้นี่มันชื่อว่าเป็นคนกักกาก แต่แรมโบ้อีสานทักษิณชื่อว่าเป็นยอดมนุษย์ ตอนนี้ก็ได้กันจอมพลังมาแล้วมาใส่สะกดเหลาได้ไม่ต้องหลอดนะมันเสียวจ้างกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปเหลือไอ้เสียเวลาหรอกหม้อทอดนึ่งคุมผักไหน ผักนั้นก็จะหนาเลยเลิกในหัวเหลือใกล้ดีว่ากูบอกแล้วแล้วไรมึงลืม <laughs> กำนันผู้ใหญ่บ้านตอนผมลงเลือกตั้งตั้งที่ซ่องแกบอกเลยปลัดเดี๋ยวนี้ผมรับเงินคนอื่นแล้ว ก้องปลัดไม่ลงให้แล้วมันอุบาทเลย